ย
โอเคน้องอิงวันนี้หนูได้อะไรมาลูก
ได้อะไร
ได้ ได้มามายิงคิว
บาร์บีคิวอันนี้หนูเห็นในไหน
เห็นนะ
ใน YouTube ป่ะ
ชุบ
อ่าวันนี้แม่ฝนซื้อให้
เอ้ยไม่ใคร
มันคืออะไรลูกมันคือที่ย่างไส้กรอกเหรอ แหมแกะเลย
ใคร
ดีใจไหมลูก
ที่ใจ
<laughs> มันมีอะไรบ้างเนี่ย
มีมี มีคิว
มีไส้กรอก
มีใจกู
มีผักมีข้าวโพด ใช่ไหม ไหนดูซิใช่ไหมลูก โอ้โหไม่ให้ความร่วมมือเลย
ใช่
นี่คืออะไรอ่ะ
มันคือกิ๊กเกอร์ไง
สติกเกอร์ไง
อ่าสติกเกอ
อ่า
ร์
โอ้เปิดแล้วเปิดแล้ว
ว้าวอ่ะดึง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 ออกมา ดึงออกมา
เจน แดง โอ้ โหมีเตาด้วย อืมเตาย่างบาร์บีคิวมันต้องใส่ถ่านหรือเปล่า
ต้องใส่ถ่าน
ต้องใส่ถ่านนะลูก เขามีถ่านมาให้ไหม
เดี๋ยวมีถ่านมีถ่านอยู่คนอะมีถ่านอยู่
เออไขควงด้วย
แกะแกะ
อ่าไหนแกะอันนี้สิมันคืออะไรบ้าง อุ้ยร้อนไม่ร้อนเหรอลูก ร้อนไหม ไม่ร้อน โอเคเดี๋ยวเรารอถ่านก่อนนะ
แต่
แกะอันนี้เลยเหรอ นี่ดึงอันนี้ออกไงดึงออกดึงออกสินี่ ดึงออกปุ๊บมันติดอยู่ปุ๊บปุ๊บอันนี้คือที่คีบใช่ไหมลูก เป็นที่คีบ ดึงออก
เหมือนเหมือนที่ที่มีมีมีที่
อ่า เทออกมาเลยเทออกเลย มีตะเกียบอันนี้มีอะไรบ้างมันมีที่คีบกับตะเกียบโอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะใบไม้เหรอ อ๋อมันคือตรงที่เสียบไส้กรอกที่เสียบไส้กรอกอันนี้คือที่เสียบกับไส้กรอก
ไม่ใช่มัน
นี่ไงลูก
แต่
อิงเห็นในรูปไหม อิงดูสิในรูปเห็นไหม ปึ๊บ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  อ่าเดี๋ยวเราจะเปิด ฝาก่อน ไอ้คงเล็กไปไหม
เล็ก
เออ
ไขควงเล็ก
ต้องหาไขควงใหม่ กรรไกรเลยก็ได้นะ มันแกะก่อน ออกไหมออกอยู่ออกอยู่ อ่า อิงเปิดมา
ไม่ออก
อ่าเราแกะอันนี้ก่อนเราแกะนี้เสร็จเลยเราค่อยมาเปิดอีกรอบหนึ่ง อ่า
มาแล้วผ่านมาแล
ใส่ถ่าน้เลย
ว
ว้าวใส่ถ่านกี่ก้อนสองก้อนน้องอิงดูสิถ่านอันนี้คืออะไรอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
เอ้ย
อุ้ย
เอ้ย มันสุกแล้วใช่ไหมมันสุกหรือยัง
นู่นใส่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 ข้าวโพดแล้วใส่ข้าวโพด
ใส่ข้าวโพดยัง
นี่ใส่ข้าวใส่ไส้กรอก
อ่าแกะข้าวโพด ไม่ร้อน ไม่ต้องฉีกออกมาให้แม่ฝนฉีกแล้วแม่ฝนฉีกออกมาให้หน่อย
เอ้ยเอ้ย
อุ้ยเฮ้ย
เออ
มันร้อนนะลูก
นี่จาน
นี่
อ่ะ
นี่มีจานมีข้าวโพด
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ไส้กรอกโอ้ย เอานี้เสียบใส่ใส่ในไส้กรอกตรงนี้ อันนี้เสียบเข้าไปในรูแม่ฝนสอนสิตามรูปเห็นไหมในรูปเป็นยังไง
โอ้
อิงดูสิ
สุกยังเอ้ย
เอาที่คีบสิ
นี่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 
เอ อที่คีบ
เออ
อืมโอ้ สุกเลย
มากอ่ะ
เออ
เออ
อันนี้ไงที่เขาไปดูใน YouTube มา อ่า
อืมสุกยัง
แต่ก่อนพี่มินนี่ก็วิ่งคนนี้แหละตัด ตัดตัดตัดแล้วนี่แหละ เออแต่แต่นี่ไม่มี
อืม โอ้
อ๋อนี่ไงที่คีบลูกไม่ร้อนเหรออย่าเอามือจับสีร้อน
เออไม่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 เอ้า ได้แล้ว
ไม่แล้ว อ่าจับข้าวโพดหน่อยจับข้าวโพดหน่อยโอ้ย
โอ้ยกระเด็น ไอ้เกือบกระเด็น
ไส้กรอกต้องเสียบแบบนี้เห็นไหมลูกนี่มันต้องเสียบแบบนี้
เสียบไม่ได้
ก็วางไว้แล้วก็ย่าง อันนี้เนื้อหมูเหรอ
แต่ก่อนพี่มินนี่โอ้ของเล่น
ใส่จานอันไหนสุกแล้วใส่จาน เสิร์ฟลูกค้าหน่อยแล้วลูกค้ามาซื้อของแล้ว
อ่ะ อ่ะให้พ่อบู
มาให้ใครดีนะ ลูกค้าหิวข้าวแล้ว
อ่ะรับอะไรดีคะถามพ่อค้าเร็วรับอะไรดีคะ
รับอะไรดี อันนี้มีอะไรขายบ้างคะ ไม่ตอบ
อ๋อขนม
มีอะไร
อันนี้เนื้อหมูเหรอ เอาข้าวโพดด้วยเอาข้าวโพดด้วย อ่า
ไม่มี
ไม่มีเพิ่งมา
ไอ้คนทำกันเนาะเยอะ
ทำของมาล่อเด็ก
เรามีที่ถูกเลยนะ
<laughs> อืม สุกยังสุกแล้วไปเสิร์ฟเลย
มาลูกค้ารอแล้ว
เสิร์ฟยัง
เออ
มาหม่ำยังไงอ่ะ
เออ
<laughs> เออ เออ
สปริง
กระโดดเออ โหมันกลับได้เหรอเออ <laughs>
เล่นแบบนี้ได้นะถ้าเกิดเห็นพ่อกับแม่กินเนาะเอามือเข้าไป ไม่ได้เขาเขา
ร้อนๆจริง
เออ เออ
เสิร์ฟได้ยัง
ลูกค้ารอแล้วค่ะลูกค้ารอ
ลูกค้าหิวแล้ว โอ้
อันนี้พัฒนาการทุกวัน ที่
ปิดแล้วนะ อ่าปิดเตาแล้วไปเสิร์ฟ
อ่าสุกแล้ว
เก่งมากค่ะ
ค่ะ
เสิร์ฟก่อน เสิร์ฟให้ใคร
ใครหิวบ้างนะ ลูกค้าอยู่ไหนแม่ค้าทำช้ามากเลยแม่ค้าจะใช้มือหรือจะใช้ที่คีบเนี่ย
ตายแล้ว
จะลืมใช้ขาดิดิ
เออสกปรกมากเลยดูสิเอาของ
เอาขา
ใช้ขา
ตกมาให้กิน
เอาขาเคลียร์ด้วย
ขา ขาเนี่ยนะ
ว้าว น่ากินเนอะ
เย
เย้้
มามามา
เสิร์ฟให้ใคร
โอ้โห
เสิร์ฟให้ใคร เสิร์ฟให้ใครก่อน
ให้ใครก่อน
อ่ะให้ย่าไก่ก่อนให้ย่าก่อน
อ่า
ญาติก่อน
เออ
มาแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> กี่บาท
กี่บาทคะ
เก็บตังค์ยังเก็บตังค์ยัง
กี่บาทลูก
กี่บาทคะ
กี่บาทคะตอบก่อน
ยี่สิบบาทค่ะ
อ่า
เอออ่ะเก็บเก็บเก็บ
โอ้โหของตกแล้วให้ลูกค้ากินเหรอ
โอ้ตายแล้วกินได้แล้วลูกค้า
โอ้ถูกหลักอนามัยมาก
เพื่อนเนี่ย ที่เพื่อนเนี่ย
โอ้ พ่อบุมอ่า
ให้พ่อบูมให้พ่อบูมด้วย
มาขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า
อันนี้อะไรอีกอันนี้อะไรนี่
<laughs> ตก
ฮะ
เออ
ไส้กรอกใช่ไหม
อะไร ใจกรอกแล้วนี่ล่ะเนื้อเหรอ
แฮม อันนี้แฮมจะไม่เรียกอะไร
อืมของใครของมัมมี่
อ่านั่น
แม่ ให้ให้แม่ตาให้แม่ตา
<laughs> โอ้โหเอาของตกเหรอลูก
ขอบคุณค่ะ
อื
ว้าวอุ้ยมีข้าวโพดด้วยหมันมีชอบกินข้าวโพดที่สุดเลย
ม
หมดแล้ว
เออหมดแล้วเย
เย้้
เดี๋ยวตอนเย็นหนูจะทำกับข้าวอีกรอบหนึ่งใช่ไหม โอเคอันนี้จบการรีวิวของเล่นแล้ว
เพื่อนมีเพื่อนเด็กมีเพื่อน
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ช้อนเนี่ย
มันย้อน
โอ้มันย้อน
มันร้อน มันร้อนแต่หนูจับมือเปล่า
ไปเอาไป
เห็นเล่นกับยายแหนมยายเหมียวเล่นด้วยกันทุกเย็นเลย
<laughs> ไปปิ้งต่อเหรอ
เอาไปปิ้งก่อน
มันรอ
โอ้ยขายของมือไอ้นี่เนี่ยดิ
โอ้โหของรีไซเคิลเนาะ <laughs> ลูกค้ากินยังไม่หมดเลย
อันนี้ลูกอ่ะ
<laughs>
เอาไปปิ้งก่อน
มันกรีดแรงเกินเนาะ
อืม เปิดไฟยัง
เปิดไฟแล้วนะ เอาเปิด
โอ้
เฮ้ย
กันเองอะนะ
เดี๋ยวเอาไปปิ้งก่อน
<laughs>
เออนั่นนั่นนั่น
โอ้ยโอ้ยโอ้โหแม่ค้า
สะอาดไหมล่ะลูก
โอ้ยทาน
ประจาน
อ่า
เออ
หมดแล้ว อ่าคนๆด้วยคนๆด้วยเดี๋ยวมันไหม้
ขอบคุณค่ะ
<laughs> อันนี้ช่วยกัน โอ้ย
กระเด็นกระเด็นจริงๆอ่ะมันต้องอย่างนี้หนูต้องเอาเสียบอย่างนี้
เออเสียบสวยๆแล้วทำเหมือนรูปไงลูกเห็นไหม
เสียบยากมากเลย
แบบนี้ไงเห็นไหม
มีเสียงด้วย
เอียงยิ้มหน่อยแล้ว
นี่ไง ก็เสียบอย่างนี้ นี่ไงอ๋อแม่
ไม่ไป
แม่ไป ทำไมให้แม่ช่วย
ได้ไป
ให้แม่อีก
<laughs> ให้แม่ให้มามิมาทำดู
อ่ะเอาครับสองอันเลยเหรอ โอเค ของอันเลย
หนูเอาสอง เนี่ย เอาเก็บเอาเก็บเอาเก็บ
โอเคโอเคโอเค
สุกยางสุกยาง
ไม่คือ
ยังไม่สุกอีกเหรอ
มันแรงมาก
โอเคเหนียวแล้วใส่จานให้หน่อย อย่างละหนึ่งชิ้นก็พอ อ่านี่ข้าวโพด โอเคสวยมาก วางสวยๆนะวางสวยๆนะ อืมอืมเก่งเว้ยวางจานละหนึ่งอันด้วย อันนี้อ่า
หมดแล้ว
แล้วผักล่ะไม่ใส่ผักอยากกินได้อยากได้พริกด้วย
นี่ถ้วยนี้ยังไม่ได้ใส่เนื้อเลย
เออใส่เนื้อใช่
ยังไม่มีเนื้อเลย
ให้เข้าเข้ากัน
อันนี้
อืม สุกหรือยังอะลูกค้ารอกินอยู่ทำช้ามากเลย ไส้กรอกล่ะ <laughs>
เคี่ยว โอ้กระเด็นกระเด็นกระเด็น อ่ะ
อ่าปิดเตา
เรียบร้อยปิดเตาไปเสิร์ฟนะคะ
จึ๊บ
เอ้ย
อ่าระวังร้อนนะ โอ้ยร้อนร้อนร้อน
ร้อนไหม
แล้ว
ไม่ร้อน
<laughs>
อ่ะ
เสิร์ฟอาหารมามี
โอ้ยขอบคุณค่ะ
กินอีกแล้วเหรอ
อันงั้นงั้น
อ่า
ไหน ไหนกินยังไงกินยังไง
แล้ว
กินยังไงลูกสอนกินก่อน
เอามือจับ
เอามือจับ
เอามือจับเลยเหรอ
มาให้ให้ย่า
ขอบคุณค่ะกี่บาทคะ
โอ้ย
ตกอีกแล้ว ยายกินของตกพื้นตลอดเลย
ตกแล้วให้แม่ฝนตกแล้วให้แม่ฝนมา
ขอบคุณค่ะ
ตกแล้ว
ยี่สิบบาทใช่ไหมคะ ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเก็บตังค์ยังเก็บตังค์ยัง
ตังปอม
ตังค์ก่อน
เก็บตังค์ใช่ไหมลูกโอ้ยมือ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 
ตังปอม
ย่าหาก่อน
<laughs> เอ้ยตังปอมตังปอม
ย่าหาก่อน หาก่อนนะ โอ้นี่ไง
ย่าไม่มีแบงค์ยี่ด้วย
ย่าไม่ได้แย่งพี่เลย
<laughs>
อ่ะย่าให้
นี่ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุ้ณค่
โอ ยะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
โอ้โห
จุ๊บด้วยจุ๊บด้วยจุ๊บ
<laughs> โอ้ได้ตังกลับบ้านด้วยเออ
ได้เงินจริงซะด้วย
อุ้ย
อาหารปลอมจะได้เงินจริงซะด้วย
ได้แล้วได้แล้ว
<coughs> แม่ฝนไงแม่ฝนไง
แล้ววันยังไม่ได้กินเลย
คนยังไม่ได้กินเลย
เออ
คนซื้อยังไม่ได้กินเลยนะ
ของหนูเอากินด้วยกันกินด้วยกัน
กินด้วยกัน
หนูจะเอาไหน
งำงำงำกินสิ งำอร่อยไหมนะ
งำงำแบบ
อันนี้ไม่สุกเหรอ
อันนี้ขนมไม่ถูก
ไหนหนูลองกินดูสิอันนี้ลองกินดูสิอร่อยไหม
ขนมเม็ด ร้อนอ่ะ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  มือคีบอย่างนี้มันก็ร้อนสิลูกเออค่อยๆคีบ
ไหนกินดูสิอร่อยเปล่า
เอาป้อนแม่ฝนด้วย
เอาตังค์ฝากแม่ไว้
เออ
อืม นั่นวางกับพื้นแล้ว
นี่อาจารย์มา
จานไม่จานไม่
ไม่แล้วไม่แล้ว
โอ้จารย์มาแล้วไม่แล้วไม่แล้ว โอ้
เก่งมาก ปีด
แม่ครัวกินหรือยังหนูกินบ้างหรือยังว่าอร่อยไหมชิมดูยัง ชิมชิมแบบเป็นไม้สิชิมสิ อ้าม
ให้แม่เก็บมืออ่ะตังเก็บตัง
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมอ้าม
บิดปากมิบเลย
โอเค บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็วเพื่อนๆที่มาดูหนูของเล่นนี้น่าซื้อไหม
บ๊ายบายก่อน
น่าซื้อ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับของเล่นใหม่นะ บ๊ายบายจุ๊บ
อืม